โอเคครับรู้สึกครับเรามาเรียนสนทนาข้างๆเราชื่อนี้นะฮะกับเราชื่อไปด้วยกันนะครับมาเอก่อนอื่นเลยฟังเราชื่ออ่านก่อนนะ我们要不要买几个新的椅子？好啊，什么时候去买？明天下午怎么样？明天你几点能回来？三点多อ่ะเรามาไปด้วยกันซิเรามาไปด้วยกันครับรู้สึกครับว่ามันแปลว่าอะไรบ้างครับ我们要不要买几个新的椅子ซึ่งแปลว่าพวกเราจะไปซื้อเก้าอี้สักสองสามตัวดีไหมอ่ะแล้วทำไมไปอย่างนั้นล่ะ老师我们คือพวกเรา要不要คือต้องการหรือไม่ต้องการหมายคือซื้อ几个อยู่ตรงนี้นะฮะปกติเราบอกว่ากี่นะแต่ลองลองคิดดูซิว่าไปในนี้มันแปลไม่รู้เรื่องซึ่งกี่ปกติจะหมายความว่าหนึ่งแต่ไม่เกินเก้าใช่ไหมฮะอ่าจะหมายถึงหลายหลายตัวหลายหลายตัวนะฮะอ่ะ我们要不要买几个新的椅子คือหมายถึงว่าพวกเราต้องการไปซื้อเก้าอี้หลายๆใบหรือเปล่านะพวกเราต้องการจะไปซื้อเก้าอี้สักสองสามใบสี่ห้าใบหกเจ็ดใบเจ็ดแปดตัวก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจีตรงนี้เราแปลเป็นกี่ไม่ได้นะประโยคนี้นะครับซึ่งจีบางทีใช้ในประโยคบอกเล่าก็ได้จะหมายถึงหนึ่งแต่ไม่เกินเก้าใช้ตัวเลขเข้าๆเอานะฮะประมาณ新的椅子คือเก้าอี้ใหม่นะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นพวกเราจะไปซื้อเก้าอี้สักสี่ห้าตัวดีไหม B ตอบว่า好啊ดีเลย什么时候去买ไปเมื่อไหร่ล่ะ什么时候แปลว่าเมื่อไหร่ครับ去买แปลว่าไปซื้อ A 明天下午怎么样พรุ่งนี้ช่วงบ่ายเป็นไงนะฮะอ่าเป็นไงบ้างไปซื้อช่วงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเลยดีไหม你明天几点能回来นะฮะนี่คือคุณ明天几点能回来พรุ่งนี้คุณจะกลับมาตอนกี่โมงล่ะนะคะโอเคนะ B ตอบว่า三点多三点多คือบ่ายสามกว่ากว่าสามโมงกว่ากว่าตัวอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ข้างหลังของเวลาจะหมายถึงกว่ากว่าสามโมงเยอะสามโมงมากไม่ได้ต้องเป็นสามโมงกว่ากว่านะคะรู้สึกนะครับโอเคนี่คือการแปลของพวกเรานะครับรู้สึกครับอ่าใครมีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ใส่เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับรู้สึกครับมาทีนี้เรามาอ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ คนที่ถนัดอ่านพินยินก็อ่านพินยินไป คนที่ถนัดอ่านอักษรจีนอยากจะฝึกอักษรจีนก็อ่านตามนั้นไปเลยนะรู้สึกครับ我们要不要买几个新的椅子？好啊，什么时候去买？明天下午怎么样？你明天几点能回来？三点多。โอเคครับรู้สึกครับ ฝากลูกศิษย์ตั้งใจเรียนสนทนาภาษาจีนนี้ไปหลาย ๆ รอบ จนคำศัพท์เหล่านี้ประโยคเหล่านี้กลายเป็นของลูกศิษย์เองนะครับลูกศิษย์ครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อลูกศิษย์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาเหล่าชื่ออาลีบาบาด้วยนะครับ